สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูน้ำผึ้งศุภอุทุมพรนะคะ ในรายวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ วันนี้เราจะมาศึกษากันในเนื้อหาเรื่องเยื่อหุ้มเซลล์กับการลำเลียงสารเข้าและออกจากเซลล์นะคะ ถ้านักเรียนดูจากแผนผังนี้ นักเรียนจะเห็นว่าสิ่งมีชีวิตนะคะ หน่วยพื้นฐานเนี่ยก็คือเซลล์ ซึ่งปกติแล้วเซลล์ก็จะต้องมีการรักษาดุลยภาพโดยมีการลำเลียงสารเข้าและออกจากเซลล์ค่ะ วิธีการลำเลียงสารเข้าและออกจากเซลล์ก็จะแบ่งเป็นการลำเลียงสารผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ อาจจะใช้เป็นวิธีการแพร่แบบธรรมดา ใช้การออสโมซิส ใช้การแพร่แบบ facilitate หรือเป็น active transport กับอีกกรณีหนึ่ง ถ้าหากว่าสารมีอนุภาคขนาดใหญ่ ก็จะมีการลำเลียงโดยการสร้างเป็น vesicle ซึ่งแบ่งเป็น endocytosis กับ exocytosis นะคะ ซึ่งวิธีการลำเลียงแต่ละวิธีนี้เป็นอย่างไรแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเราจะได้มาศึกษากันนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูที่ตัวอย่างโจทย์ข้อนี้ค่ะ ในส่วนของตัวอย่างโจทย์ข้อนี้บอกว่า การทดลองนำส่วนของรากพืชมาแช่ในสารละลายสีชนิดกอ จากนั้นนำมาเตรียมสไลด์สด และศึกษาลักษณะภายในเซลล์ภายใต้กล้องจุลทรรศน์ ผลที่ได้คือไม่พบสารละลายสีชนิดกอภายในเซลล์ แต่เมื่อนำส่วนของรากพืชเนี่ยไปแช่ในเอทิลแอลกอฮอล์ แล้วจึงนำมาแช่ในสารละลายสีชนิดกอ พบว่าสารละลายสีชนิดกอเข้าสู่ภายในเซลล์ได้ และถามว่าข้อสรุปใดถูกต้อง ก่อนที่เราจะทำโจทย์ในข้อนี้ได้นะ ครูอยากจะให้เราดูการทดลองนะคะ จากแบบเรียนของสสวท.ซะก่อนนะคะ เป็นการทดลองเพื่อศึกษาสมบัติการเป็นเยื่อเลือกผ่านของเยื่อหุ้มเซลล์ค่ะ โดยจากภาพจะเป็นการเตรียมสไลด์รากแหนค่ะ และศึกษาภายใต้กล้องจุลทรรศน์ ถ้าเราศึกษานะรากแหนภายใต้กล้องจุลทรรศน์ภาพที่ได้จะมีลักษณะประมาณนี้นะคะ จากนั้นถ้าหากว่าเรามีการนำไปย้อมนะคะ โดยเอารากแหนเนี่ยแช่ในสารละลายสี neutral red นะคะ ห้า นาที จากนั้นก็นำมาเตรียมสไลด์สดเพื่อศึกษาภายใต้กล้องจุลทรรศน์ พบว่าพบมีลักษณะแบบนี้นะคะ มีเงื่อนไขนิดนึงตรงที่ว่าสี neutral red เนี่ยสามารถละลายได้ในลิพิดค่ะ จะเห็นว่าสีสามารถที่จะผ่านเยื่อหุ้มเซลล์เข้าไปได้นะคะ จากนั้นค่ะทดลองอีกครั้งหนึ่ง มีการแช่รากแหนในสารละลายสีผสมอาหารสีแดงค่ะ ห้า นาที ซึ่งสีผสมอาหารนี้เนี่ยไม่ละลายในลิพิดนะคะ ผลที่ได้เป็นอย่างไร ผลที่ได้มีลักษณะแบบนี้ แสดงว่าสีผสมอาหารไม่สามารถที่จะผ่านเยื่อหุ้มเซลล์เข้าไปได้ ข้อสรุปที่ได้คือ สีที่ละลายในลิพิดจะลำเลียงเข้าสู่เซลล์ได้ค่ะ แต่สีที่ไม่ละลายในลิพิดจะไม่สามารถลำเลียงเข้าสู่เซลล์ การทดลองต่อมาค่ะ เรานำเอาเซลล์รากแหนที่ผ่านการแช่แอลกอฮอล์และมาทดลองอีกครั้งหนึ่ง ภาพแรกค่ะ ไม่ย้อมสี ภาพที่สองแช่ในสี neutral red แล้วก็ภาพที่สามก็คือแช่ในสีผสมอาหารสีแดงค่ะ จะเห็นการเปลี่ยนแปลงว่าเมื่อนำเอาเซลล์รากแหนเนี่ยไปแช่แอลกอฮอล์นะจะพบว่าสีผสมอาหารซึ่งปกติเดิมทีเดียวเนี่ยไม่สามารถเข้าสู่เซลล์ได้ แต่ว่าตอนนี้สามารถที่จะย้อมติดสีได้ทั้งสี neutral red แล้วก็สีผสมอาหารสีแดงค่ะ ข้อสรุปที่ได้จึงระบุได้ว่าแอลกอฮอล์เนี่ยจะละลายลิพิดในเยื่อหุ้มเซลล์ทำให้โครงสร้างของเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยเสียหายนะคะ สีผสมอาหารจึงสามารถเข้าสู่เซลล์ได้ภายในรากแหนเนี่ยจึงย้อมติดสีได้ค่ะ ผลจากการทดลองตรงนี้นะเป็นการบ่งบอกคุณสมบัติ บ่งบอกส่วนประกอบบางอย่างนะคะของเยื่อหุ้มเซลล์ ถ้าเรามองภาพของเซลล์เป็นแบบสามมิติ ส่วนของเยื่อหุ้มเซลล์ภาษาอังกฤษ เราจะใช้คำว่า cell membrane หรือ plasma membrane นะคะ ในภาพนี้จะเป็นแบบจำลองค่ะ โครงสร้างของเยื่อหุ้มเซลล์ จะเห็นว่าโครงสร้างของเยื่อหุ้มเซลล์แบบนี้เราเรียกว่าเป็น fluid mosaic model ค่ะ ก็คือมีองค์ประกอบต่างๆหลายชนิดนะคะสมบัติของเยื่อหุ้มเซลล์คือเป็นเยื่อเลือกผ่าน ดังนั้นจึงควบคุมการลำเลียงสารเข้าและออกจากเซลล์ค่ะ โครงสร้างของเยื่อหุ้มเซลล์จะประกอบไปด้วยฟอสโฟลิพิด bilayer นะคะ ก็คือมีฟอสโฟลิพิดเรียงตัวนะคะ เป็นสองชั้นแบบนี้ หันส่วนที่เป็น polar head ก็คือส่วนหัวที่มีขั้วหันออก แล้วก็ส่วนที่เป็นส่วน non polar tail คือส่วนที่ไม่มีขั้วหันเข้าประกบกันในลักษณะนี้ตามภาพนะคะ จากนั้นค่ะก็จะมีโมเลกุลของโปรตีนแทรกอยู่ มีสายของคาร์โบไฮเดรตประกอบอยู่นะคะ ซึ่งถ้าสายของคาร์โบไฮเดรตประกอบอยู่กับส่วนที่เป็นโปรตีน เราก็จะเรียกว่าเป็นไกลโคโปรตีนค่ะ ถ้าหากว่าสายของคาร์โบไฮเดรตประกอบอยู่บนลิพิด เราก็จะเรียกว่าเป็นไกลโคลิพิดนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีคอเลสเตอรอลนะคะที่แบบแทรกอยู่ด้วยนะที่บริเวณของเยื่อหุ้มเซลล์ มาประกอบกันนะระหว่าง ผลของการทดลองและโครงสร้างของเยื่อหุ้มเซลล์ กลับมาที่โจทย์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ตามโจทย์นะครั้งแรกเลยที่นำส่วนของรากพืชเนี่ยมาแช่ในสารละลายสีชนิดกอ ผลคือไม่พบสารละลายสีชนิดกอภายในเซลล์หมายความว่ายังไง หมายความว่าสารละลายสีชนิดกอ ละลายได้ในลิพิดไหมคะ ไม่ อ่าแสดงว่าสารละลายสีชนิดกอไม่สามารถละลายได้ในลิพิด แต่พอเวลาที่นำส่วนของรากพืชเนี่ยมาแช่ในเอทิลแอลกอฮอล์ แล้วจึงนำมาแช่ในสารละลายสีชนิดกอ ดันพบว่าสารละลายสีชนิดกอเนี่ยเข้าสู่ภายในเซลล์ได้หมายความว่า หมายความว่าแอลกอฮอล์เนี่ยทำลายเยื่อหุ้มเซลล์เกิดความเสียหาย แล้วจึงทำให้สารละลายสีชนิดกอเข้าสู่เซลล์ได้ ดังนั้นตอนเริ่มต้นนะคะไม่พบเห็นไหมแต่พอหลังจากที่แช่ เอทิลแอลกอฮอล์แล้วนะสามารถพบการผ่านเข้าสู่เซลล์ข้อนี้จึงตอบข้อที่ สี่ นะคะเฉลยข้อที่สี่ สำหรับตัวอย่างนะที่เป็นโจทย์เกี่ยวข้องกับการลำเลียงสารเข้าและออกจากเซลล์นะคะ ตัวอย่างภาพนี้ค่ะ ข้อนี้บอกว่าเซลล์ของสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง มีกลไกการลำเลียงสารเข้าสู่เซลล์สี่รูปแบบ ได้แก่แบบ A นะคะแบบ A แบบ B C แล้วก็ D ค่ะโดย กำหนดสัญลักษณ์ของสารสี่ชนิดที่มีความแตกต่างกันสิ่งที่นักเรียนจะต้องวิเคราะห์ได้เราจะต้องวิเคราะห์ได้ว่าสารแต่ละชนิดนำเข้าสู่เซลล์ในรูปแบบไหน นะคะและจะใช้วิธีการใดในการนำเข้าสู่เซลล์ค่ะ จะเห็นว่าวิธีการลำเลียงในรูปแบบ A นะคะ สารที่มีรูปร่างลักษณะแบบนี้ที่นำเข้าสู่เซลล์ นะนำเข้าสู่เซลล์นะคะ มีโมเลกุลนะคะมีจำนวนอนุภาคของสารเนี่ยภายนอกเซลล์น้อยกว่าอนุภาคของสารที่อยู่ภายในเซลล์ เพราะฉะนั้นการลำเลียงเนี่ยเป็นการลำเลียงจากบริเวณที่มีความเข้มข้นของอนุภาคสาร น้อย ไป มาก โดยอาศัยโปรตีนตัวพา นะที่บริเวณเยื่อหุ้มเซลล์ ดังนั้นวิธีการนี้เราจะเรียกว่าเป็นกระบวนการ Active Transport ค่ะ ซึ่งกระบวนการ Active Transport นี้จะต้องมีการใช้พลังงานจากเซลล์ในรูปของสาร เอ ที พี เข้ามาช่วย เพื่อลำเลียงสาร อ่ะจากบริเวณที่มีความเข้มข้นของอนุภาคสารน้อยไปมากได้ นะคะ ตัวอย่างตามภาพนี้เนี่ยก็จะเป็นกระบวนการ เขาเรียกว่าเป็นโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มค่ะในการส่งกระแสประสาทนะคะ ต่อมาค่ะมาดู แบบ B บ้าง การลำเลียงสารเข้าสู่เซลล์ในแบบ B จะเห็นว่าเป็นการลำเลียงสารจากบริเวณที่มี อนุภาคสาร มาก ไปน้อย จะกลับกันนะคะ คือ A เนี่ยจากน้อยไปมาก แต่ B เนี่ย จากมากไปน้อย แล้วก็ผ่านในส่วนของเยื่อหุ้มเซลล์ได้ เพราะฉะนั้น A จึงเป็นวิธีการที่เราเรียกว่าเป็นการแพร่แบบธรรมดา หรือว่าเป็น simple diffusion ค่ะ เป็นการลำเลียงจากบริเวณที่มีความเข้มข้นของอนุภาคสารมากไปน้อย เห็นไหมคะ อ่าลำเลียงผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ได้เลยนะ จากมากไปน้อย ภาพสุดท้ายนี้ก็จะเป็น equilibrium ก็คือเป็นช่วงที่มีความสมดุล มีการลำเลียงนำเข้าออกนะสมดุลเท่าๆกันนะคะ ในกรณีนี้เนี่ย สารที่ใช้วิธีการลำเลียงแบบ simple diffusion เนี่ยค่ะ จะต้องเป็นสารที่ละลายได้ในลิพิด ตัวอย่างอย่างเช่น กรดไขมันหรือว่าวิตามิน A D E K ที่ละลายในไขมัน แต่ถ้าสารชนิดไหน ไม่ละลายในลิพิด แต่อนุภาคมันมีขนาดเล็ก ก็จะสามารถแทรกผ่านโมเลกุลของฟอสโฟลิพิดได้ค่ะ อย่างเช่นแก๊สออกซิเจนนะหรืออย่างแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ มีอนุภาคขนาดเล็กก็จะแทรกผ่านโมเลกุลของฟอสโฟลิพิด แล้วก็นำเข้าสู่เซลล์ได้นะด้วย simple diffusion นะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูที่รูปแบบ C กันบ้าง นักเรียนจะเห็นว่ารูปแบบ C แตกต่างจากกรณีอื่น เพราะเป็นการนำเอาสารที่มีอนุภาคขนาดใหญ่ เข้าสู่เซลล์ค่ะ ดังนั้นการที่จะนำสารที่มีอนุภาคขนาดใหญ่เข้าสู่เซลล์แบบนี้ได้ จะต้องใช้การสร้างเป็น vesicle นะคะ อ่ากรณีนี้ค่ะ มันเกินกว่าที่จะลำเลียงผ่านชั้นลิพิดหรือโปรตีนลำเลียงในเยื่อหุ้มเซลล์ได้โดยตรง เพราะฉะนั้นค่ะ กรณีที่นำเข้าสู่เซลล์โดยสร้างเป็น vesicle เราจะเรียกว่าเป็น endocytosis นะคะ ซึ่ง endocytosis จะมีด้วยกัน สาม วิธีด้วยกันค่ะ วิธีแรกก็คือ phagocytosis นะคะ phagocytosis เนี่ยจะใช้การยื่นเซลล์นะคะ จะยื่นไซโตพลาซึมออกมา แล้วก็มาล้อมรอบอนุภาคของสารค่ะ ยื่นไซโตพลาซึมออกมานะคะ มาล้อมรอบอนุภาคของสาร เราเรียกส่วนของไซโตพลาซึมที่ยื่นออกมาเนี่ยค่ะว่าเป็น pseudopodium นะคะ คือเป็นเท้าเทียม จากนั้นค่ะ ก็นำเข้าสู่เซลล์ในรูปของ vesicle ค่ะ ตัวอย่างอย่างเช่นการโอบล้อมจับกินอาหารของอะมีบานะคะ หรือว่าการทำลายจุลินทรีย์ของพวกเซลล์เม็ดเลือดขาว ก็จะใช้วิธี phagocytosis นี้ได้ วิธีต่อมาค่ะ ในภาพ B จะเห็นว่าเป็น pinocytosis ต่างกันยังไง pinocytosis นะคะ จัดว่าเป็น endocytosis ลำเลียงอนุภาคของสารขนาดใหญ่เนี่ยนำเข้าสู่เซลล์ค่ะ ในเป็นสารที่อยู่ในรูปของสารละลายนะคะ จะเห็นตามภาพนี้ว่าเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยเว้าเข้าไปในไซโตพลาซึมทีละน้อย จนกระทั่งกลายเป็นถุงเล็กๆ แล้วก็หลุดเข้าไปค่ะ กลายเป็น vesicle นำเข้าสู่เซลล์ไป เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็น pinocytosis ส่วนวิธีสุดท้ายในภาพ C อ่ะจะเห็นว่ามีตัวรับเห็นไหมคะที่จำเพาะมี receptor ค่ะ คือมีโปรตีนเป็นตัวรับที่เยื่อหุ้มเซลล์มีความจำเพาะเจาะจงนะคะ สารก็ต้องมีความจำเพาะเจาะจงที่จะจับกับโปรตีนตัวรับ เยื่อหุ้มเซลล์เว้าเข้าไปในไซโตพลาซึมค่ะ เป็น vesicle แล้วก็หลุดเข้าสู่ภายในเซลล์ไปเห็นไหมเพราะฉะนั้น endocytosis จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด สาม วิธี ถ้าเราดูตามภาพนี้นะ จะเห็นว่าวิธีการลำเลียงแบบ C นะคะ ก็เป็น endocytosis ถ้าเป็นลักษณะของการเว้าเข้าไปแบบนี้ ก็น่าจะหมายถึงเป็น pinocytosis ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าในกรณีที่เป็นการลำเลียงสารออกจากเซลล์ล่ะคะ พอดีว่าเงื่อนไขของโจทย์ข้อนี้บอกว่าเป็นกลไกการลำเลียงสารเข้าสู่เซลล์ แต่ถ้าเป็นการลำเลียงสารออกจากเซลล์ และเป็นสารที่มีอนุภาคขนาดใหญ่ แล้วต้องสร้างเป็นถุงออกจากเยื่อหุ้มเซลล์ เราจะเรียกว่าเป็น exocytosis นะคะ เห็นไหมคะ อ่า มีการนำเอาถุง vesicle ที่ล้อมรอบอนุภาคของสาร ค่อยๆเคลื่อนเวสิเคิลนี้ไปชิดติดกับบริเวณเยื่อหุ้มเซลล์ แล้วก็มีการปล่อยอนุภาคสารออกไปนะคะ ข้างนอกเห็นไหมคะอ่ะเราก็จะเรียกว่าเป็น exocytosis ค่ะ ต่อไปมาดูรูปแบบ D บ้าง รูปแบบ D จะเห็นว่าอนุภาคสารนะคะที่อยู่ภายนอกเซลล์มีมากกว่า อนุภาคสารที่อยู่ภายในเซลล์ และเป็นการลำเลียงผ่านโปรตีนตัวพานะคะที่บริเวณเยื่อหุ้มเซลล์ วิธีการนี้เราจะเรียกว่าเป็นการแพร่แบบ facilitate นะคะหรือว่าเป็น facilitate diffusion นะคะ เป็นการลำเลียงสารผ่านโปรตีนลำเลียงค่ะ เราเรียกว่าเป็น transport protein นะคะ ที่แทรกอยู่ที่บริเวณเยื่อหุ้มเซลล์ค่ะ มีความจำเพาะกับสารที่เราจะลำเลียง นะคะ ตัวอย่างอย่างเช่น การลำเลียงกลูโคสเข้าสู่เซลล์เม็ดเลือดแดงเป็นต้นนะคะ ต่อมานะคะ หลังจากที่เราได้ศึกษา ในเรื่องของวิธีการลำเลียงสารนะทั้งสี่รูปแบบนะผ่านตัวอย่างของโจทย์ไปแล้วค่ะ เรามาสรุปกันสักนิดนึง นะว่าถ้าเป็นวิธี A เห็นไหมคะ A ลำเลียงจาก ข้างนอกเซลล์เนี่ยเข้าสู่ข้างใน นะคะจากบริเวณที่มี อนุภาคสาร น้อยไปมากนะคะใช้พลังงานจากเซลล์มาช่วย เราเรียกว่าเป็นวิธีการแบบไหนนะคะ เราจะเรียกว่าเป็น active transport นะคะน้อยไปมากเห็นไหมคะ ถ้าวิธีแบบ B นะลำเลียงผ่านในส่วนของเยื่อหุ้มเซลล์แสดงว่าสารนั้นอาจจะมีขนาดเล็กมากหรืออาจจะละลายในลิพิดได้นะคะ ลำเลียงจากบริเวณที่มีความเข้มข้นของอนุภาคสารมากไปน้อยก็ถือว่าใช้ simple diffusion นะคะ ส่วนวิธีการแบบ C อนุภาคสารมีขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ได้โดยตรงไหมคะ ไม่ได้ต้องสร้างเป็นถุงถ้าสร้างเป็นถุงเว้าเข้าลำเลียงเข้าสู่เซลล์แบบนี้นะคะก็เป็น endocytosis นะแบบ pinocytosis นะคะถ้าเป็นการเว้าแล้วก็นำเข้า นะแต่ถ้าหากว่าเป็นลักษณะของ ของอนุภาคสารที่เป็น ออย่างเช่นการจับกินอาหาร นะคะมีการยื่นไซโตพลาซึมออกไปสร้างเป็นเท้าเทียมไปโอบล้อม อวิธีการนั้นเนี่ยก็จะเป็นฟาโกไซโทซิสนะคะต่อมาค่ะถ้าเป็นลักษณะแบบ D นะคะ แบบ D เนี่ยจะเห็นว่าลำเลียงจากบริเวณที่มีอนุภาคสารมากไปน้อยผ่านโปรตีนตัวพานะคะ ก็จะเป็น facilitate diffusion นะคะ กระบวนการถ้าเป็นการแพร่ของน้ำนะคะ การแพร่ของน้ำเราจะเรียกว่าเป็น osmosis นะคะ ผ่านเยื่อเลือกผ่าน จากบริเวณที่มีน้ำมากไปยังบริเวณที่มีน้ำน้อย เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงการออสโมซิสก็คือการแพร่ของน้ำถ้าหากว่าเราจะดูตามความหมายแบบง่ายๆนะจากบริเวณที่มีน้ำมากไปน้ำน้อย ทีนี้บริเวณที่มีน้ำมาก ก็แสดงว่าสารละลายมันเจือจาง บริเวณที่มีน้ำน้อย สารละลายเข้มข้น ใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะบอกได้ว่าการออสโมซิสเนี่ยมีทิศทางจากบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารละลายต่ำไปสูงนะคะ เพราะว่าบริเวณที่มีน้ำมาก ก็แสดงว่าความเข้มข้นของสารละลายต่ำบริเวณที่มีน้ำน้อยก็แสดงว่าเป็นบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารละลายสูง ทำไมเราถึงต้องเรียนรู้ในเรื่องของการลำเลียงสารเข้าและออกจากเซลล์ ทำไมเราต้องพูดถึงในแง่ของการออสโมซิสอย่างจำเพาะเจาะจงด้วย เพราะความเข้มข้นของสารจะมีผลต่อลักษณะของเซลล์นะคะ จากภาพนี้เป็นการเปรียบเทียบ เปรียบเทียบระหว่างลักษณะของเซลล์ เซลล์สัตว์กับเซลล์พืช เมื่ออยู่ในสารละลายชนิดต่างๆ อย่างภาพแรกเลย จะเป็นสารละลายชนิด hypotonic solution หมายความว่าเซลล์อยู่ในสารละลายที่มีความเข้มข้น hypo ค่ะ สารละลายที่มีความเข้มข้นต่ำกว่าความเข้มข้นของสารละลายภายในเซลล์ เพราะฉะนั้นโดยทิศทางของการออสโมซิสนะก็คือน้ำนะคะจะเกิดการออสโมซิสเข้าสู่เซลล์ ถ้าเป็นในเซลล์สัตว์เนี่ยอย่างกรณีของเซลล์เม็ดเลือดแดงอ่ะอาจจะแตกเสียสภาพได้ แต่ถ้าหากว่าเป็นในเซลล์พืช มันจะยังคงสภาพอยู่ได้ เพราะว่าเซลล์พืชมีผนังเซลล์เห็นไหมคะ เซลล์สัตว์ไม่มีผนังเซลล์ ต่อมาค่ะ ถ้าเป็น isotonic solution รูปร่างกำลังสมดุลพอดีเลย ทั้งเซลล์สัตว์และเซลล์พืช หมายความว่าสารละลายนะคะ isotonic solution ก็คือสารละลายที่มีความเข้มข้นเท่าๆกันกับความเข้มข้นของสารละลายภายในเซลล์นะคะ เซลล์ก็จะสมดุล ส่วนอีกภาพหนึ่ง hypertonic solution นักเรียนน่าจะพอเดาได้ว่าถ้าเป็น Hypertonic Solution สารละลายจะมีความเข้มข้นสูงกว่าความเข้มข้นของสารละลายภายในเซลล์ทำให้น้ำเกิดการออสโมซิสออกจากเซลล์อ่ะเซลล์ก็อาจจะเหี่ยวเสียสภาพ แต่ถ้าเป็นในเซลล์พืชเนื่องจากมีผนังเซลล์ นะคะช่วยพยุงเอาไว้อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเซลล์พืชก็อาจจะไม่ได้เสียสภาพเหมือนกับในเซลล์สัตว์เรามาดูตัวอย่างโจทย์อีกสักข้อก่อนนะจะเห็นว่าตามภาพนี้ค่ะ จะเป็นลักษณะของการลำเลียงสารเข้าสู่เซลล์ของสาร A B และ C ค่ะ สาร A อ่าสาร A จะเห็นว่าลำเลียงผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ นะคะผ่าน ฟอสโฟลิปิด bilayer จากบริเวณที่มีความเข้มข้นของอนุภาคสารมากไปน้อย นะคะน่าจะเป็นการลำเลียงแบบไหนนักเรียนลองคิดไว้นะคะส่วนสาร B นะ ลำเลียง จากบริเวณที่มีความ เข้มข้นของอนุภาคสาร มากไปน้อยแต่ผ่านโปรตีนตัวพานะคะที่เยื่อหุ้มเซลล์ส่วนสาร C นะลำเลียงจากบริเวณที่มีความเข้มข้นของอนุภาคสารน้อยไปมาก ผ่านโปรตีนลำเลียงเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้น A น่าจะเป็นการลำเลียงสารแบบไหนนะคะ สาร A น่าจะใช้การลำเลียงแบบ simple diffusion เพราะว่าผ่านที่ฟอสโฟลิปิดเลยเห็นไหมคะผ่านที่ชั้นลิพิดเข้ามาได้เลย นะส่วน B ค่ะเป็น facilitate diffusion และก็ C เป็น active transport เพราะฉะนั้นข้อนี้ค่ะ ถามว่าข้อใดระบุรูปแบบและทิศทางการลำเลียงสารได้ถูกต้องก็ต้องตอบข้อ สอง ใช่ไหมคะก็คือสารที่เป็นสาร A นะใช้การแพร่แบบธรรมดา เห็นไหมคะ นะแล้วก็จากบริเวณที่มีความเข้มข้น มากไปน้อยเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบสองค่ะในการทดลองเกี่ยวกับในเรื่องของการออสโมซิสนะคะ เราอาจจะใช้เป็นชุดทดลองออสโมมิเตอร์อย่างง่ายก็ได้ นะคะโดยนำเอาส่วนของไข่ไก่มานะมีการกระเทาะเอาเปลือกของไข่ออกบางส่วนนะคะให้เหลือที่ส่วนของเยื่อ ให้เหลือเฉพาะส่วนของเยื่อนะคะ ตรงนี้ จากนั้นก็เจาะรูด้านบนค่ะ นำเอาเทียนนะหยดเทียนเนี่ยค่ะโดยรอบปิดนะนำหลอดเนี่ยเสียบลงไปนะคะแล้วก็ปิดให้รอบเลยให้สนิท จากนั้นนำไปวางค่ะ ในบีกเกอร์ก็ได้หรือว่าเป็นขวดแก้วก็ได้ค่ะให้ส่วนของเยื่อเนี่ยมันสัมผัสกับน้ำค่ะ จะเห็นว่าเมื่อทิ้งไว้สักระยะหนึ่ง นะคะ มันจะมีการเคลื่อนของน้ำเนี่ยผ่านเยื่อเลือกผ่านเข้าไปแล้วก็ดันสูงขึ้นไปในหลอดเห็นไหมคะ จากการทดลองตรงนี้ก็จะเป็นการบ่งบอกให้เราได้ทราบว่ามีแรงดันออสโมซิสเกิดขึ้นค่ะแรงดันจากการออสโมซิสเกิดขึ้นแบบนี้ค่ะในวันนี้เราก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับการลำเลียงสารเข้าและออกจากเซลล์นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ